รถแบคโฮเล็ก Airman ax30 สภาพดี พร้อมใช้งาน นำเข้าจากญี่ปุ่น ไม่เคยใช้ในไทย ปั๊มนิ้ว คอนโทรลสั้น มีลายแยกหัวเจาะ เครื่องยนต์ดีเซล3สูบ แรงดี ปั๊มดี มีใบมีดดัน ล้อแท็กยาง มีใบinvoice ใบแจ้งจำหน่าย ทำสีใหม่ เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา 215,000 บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร 0653606899 ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆนะครับ